สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้มานำเสนอคูโบต้า 40 แรงครับผม มีเข้ามาอีกหนึ่งรายการครับผมคันนี้งามๆเลยครับผมสภาพพร้อมใส่เครื่องเกียร์ดีครับผม ยางเดิมพร้อมรถทั้ง4เส้นครับผมเครื่องเดิมๆเลย ยังบ่ได้ล้างบ่ได้อาบบ่ทันได้อาบน้ำแต่งโตวครับรถจดทะเบียนปี61ครับผม ปี61เอกสารเล่มชุดโอนครบครับคันนี้เปิดราคาอยู่ 385,000 บาทครับผม 385,000 บาทครับ สภาพพร้อมใส่ครับผมสีสันเดิมๆ สีสันเดิมๆยังบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้ขัดครับผมรถเพิ่งมาฮอดครับ ยังมีขี้ดินขี้ตมติดอยู่ครับผม แต่ก็บ่มีหัวซึมครับ <coughs> ขอโทษขออภัยครับผม ยางหน้าก็ประมาณ 50% ครับผมพอใส่ได้อีกอยู่ครับผมยางหลังก็ประมาณ 80% ครับ รถบ่ผุครับผม บ่มีหัวซึมครับ สีสันก็ถือว่างามอยู่ครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าตาสร้างครับผมผานหลังเป็นผาน6ตาสร้างE 224 Heavy Plus ครับ โค้งงามใบงามครับผม800 ชั่วโมงครับผมคันนี้ครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับผม เรื่องแจ๋วๆเฟื่องไทยเงียบๆครับผม 385,000 บาทครับผมส่งฟรี300 โลครับผม ราคานี่ส่งฟรี300 โลครับผมมักกะโทรมาเบอร์มาติดต่อสอบถามกันได้โทรมาเว้ามาจามาเว้ามาคุยกันได้ครับผม หรืออยากเบิ่งจุดใดเป็นพิเศษก็โทรมาคุยกันครับหรือบ่ถ้าอยู่บ่ไกลก็แวะเข้ามาเบิ่ง รถโตจริงได้นะครับผม สภาพก็สิประมาณนี้ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับอยู่ร้านมีอีกหลายรุ่นหลายรายการอยู่เด้อครับผม รถเพิ่งเข้ามาครับถ้าอาบน้ำแต่งตัวครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี 32 40 ครับผม ตั้งงบบ่สูง 32ก็เป็นตาเล่นเป็นตาใช้ตาสอยอยู่ครับผม เพราะว่ารถสเปคเดียวกันกับ 40 แรงครับผม ต่างกันแค่ยางครับ ประมาณนั้น คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมื้อใหม่สิรีวิวอีกคันครับผม ราคาเบาๆคันนี้ครับ 349,000 บาทครับ คันนี้เป็นรถไฮ่ครับผม ดันหน้ากับผานบุกเบิกครับ อยากได้ผานพวนก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับผม ในราคานี้ 349,000 บาทครับผม ส่งให้ฟรี 300 กิโลคือกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น 36 ครับผม คันนี้ 325,000 บาทครับ งามๆเลยคันนี้ ปลายปี 57 ครับผม ยังบ่ทันได้ล้าง ยังบ่ทันได้อาบน้ำแต่งตัวครับ รถสีสันเดิมๆ สภาพเดิมๆครับผม 325,000 บาท ที่ว่า 32 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะ <coughs> โทษทีครับ หน้าตาเดียวกันกับ 40 แรงครับผม ราคาก็อยู่สองปลายๆครับผม สองปลายๆ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้เด้อครับ ร้านอยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ติดเส้นสี่เลนครับผม เส้น 2085 ห่างตัวอำเภอ 1 กิโล ห่างสะพานข้ามแยกบ้านจาน 7 กิโลครับผม ห่างสามแยกหนองงูเหลือม 3 กิโล มาบ่ฮอด มาบ่ถึงก็โทรมาเด้อครับ เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปครับผม ปีใหม่สิใกล้มาฮอดนี่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือเด้อครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหลายๆครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ